เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผม กดดิ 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 กด กดดิครับพี่ กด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  อ้าวแม่งหนี มาแล้วไม่รู้ ไม่รู้กด กด ถึง เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อ๋อเริ่มเกม เป็น R 64กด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 
ได้เล่นเป็นคนที่สอง8
สุดยอด
ตาฉันแล้ว
12 ฮะ
Double 12
ตริง จอมเต ถึง
ตาฉันแล้ว
12
10
โอ้โหแล้ววะหลุมหลบภัย หลุมหลบภัย
9
อุ้ย เฉียด
ตาฉันแล้ว6 10
อุ้ย200% โอ้ย นะฮะ200เท่าเป็นไงล่ะ
Double 10
แล้วกลับมาชมกันต่อนะผม นี่มีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวซื้อให้เนาะ
ตูดนิ่มเนาะ
ซื้อดิพี่
8
ดีนี่มันไม่ต่อนั้น อะไรวะ ขโมยเงิน
ตาฉันแล้ว6
ขโมยเงินเหรอ พวกสีแดง
ว้าวชนะแล้ว
สีเขียวชอบเหรอสีเขียว เดี๋ยว
ว้าวชนะแล้ว
หยุดแค่นี้แหละ 4 ล้านก็ยังดี
11
คริสตัลพิทักษ์ภัย
ตาฉันแล้ว
10
6
ไม่ ถ้ากับดักโดนโคตรบ่อยเลย ท่านผู้ชมเครียดนะ ผมเครียดนะ
5
หายหาละไม่ได้การละ
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้การแล้ว
7
เงินเยอะบางทีก็อาจจะทำให้แพ้ได้นะผม
6
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ
ตาฉันแล้ว
10
9
What the fuck อุ้ย เจ็บแป๊บ
8
โอ้โห แพ้เบย ไม่แพ้ง่ายจังวะ
สวัสดีค่ะ